สุดจริงค่ะสำหรับ Hybrid Nak ตัวนี้ค่ะ แล้วก็มีพี่ๆถือร่วมถือกันเก็บเข้าสวนหลายคนมากค่ะ สวัสดีค่ะพี่เก้
สวัสดีครับผมอ่ะวันนี้มาแนะนำไม้ตัวไฮบริดจันนาคหยกจักรพรรดิครับผม FH46 ครับ
Imperial Jade นะคะ เดี๋ยวพามาชมเรื่องของอัตลักษณ์ค่ะพี่เกมา
อ่ะโอเค ตัวนี้จะเป็นลักษณะได้ผสมผสานของตัวบุษราคำเนาะกับตัวจันนาคนะสังเกตนะครับ ตัวหูเนี่ยครับจะเป็นบุษราคำเนาะใบกลมหูชิด
นี่สะโพกแทบจะแบบชิดเลยนะคะ นี่สังเกตสะโพกเขาจะไม่เหมือนบุษราคำนะคะ
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็ตัวปลายใบแหลมนะครับมีความได้ปลายใบของจันนาคเนาะแล้วก็เรื่องของสีก้านสีแดงนะครับผมสีเนี่ยมีความผสมผสานแล้วก็พี่ๆหลายหลายคนสังเกตว่าไอ้มันจะเข้าสีได้จัดกว่านี้ไหมแล้วก็คือเข้าสีเขาเนี่ยโทนสีไปทางไหนเนาะจริงๆเขาเข้าได้สุดกว่านี้เนาะสังเกตว่าเขาเริ่มมีริ้วแดงมีสีเฉดของจันนาคนะเขาเนี่ย
ได้สุดแค่ไหน อันนี้ยังไม่สุดนะคะ
ใช่ครับจากที่เคยเห็นเนาะที่เราเคยเลี้ยงเนาะแต่สภาพแวดล้อมก็จะเป็นตัวกำหนดสีของเสน่ห์จันทร์อย่างที่เข้าใจกันนะครับสภาพแวดล้อม
วัสดุปลูก
แม้กระทั่งตัววัสดุปลูกเองที่ใช้สารอาหารเพียงพอไหมเนาะแล้วก็เรื่องของอุณหภูมิที่เลี้ยงนะครับเพราะว่าฉะนั้นการเลี้ยงเนี่ยถ้าอยากจะให้สีได้อย่าง ต้นแม่ที่เคยได้มาบางทีก็ต้องอาจจะต้องรู้นิดนึงว่าเขาเลี้ยงยังไงเนาะเลี้ยงในเรื่องของตัว
วัสดุปลูกก็สำคัญนะ
วัสดุปลูกอุณหภูมิเรื่องของสภาพแวดล้อมที่เขาเลี้ยงเป็นยังไงเนาะ
อย่างที่สวนเราคือเราใช้วัสดุปลูกค่อนข้างอินทรีย์สารสูงมากนะคะ
ว่า สูงใช่ครับจะเป็นสภาพแวดล้อมที่มีความชื้นสูงเนาะ โอเคถ้าใครสนใจไม้ตัวนี้นี่จริงๆมีไปตามจีบกับพี่ๆหลายคนได้เลยเนาะ
สวยมากค่ะ ใช่ค่ะเริ่มมีถือกันหลายคนเลยค่ะต้น่นี้มีพี่ๆหลายคนเก็บเข้าสวนกันเยอะนะคะ
ใช ใช่เป็นไม้ฟอร์มสวยอีกตัวหนึ่งเลย
เนี่ยสวยมากค่ะพี่ๆลองดูเรื่องของอัตลักษณ์ฟอร์มใบนะคะนี่
ครับผม
โอ้โห นี่ค่ะสะโพกหูเขานี่คือเกยเลยนะคะแล้วก็อัตลักษณ์ชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือปลายใบอย่างนี้เนาะ
ใช่
เข้าสีได้สุดกว่านี้อีกค่ะไปตามเก็บเข้าสวนกันได้เลยค่ะหรือว่าใครสนใจก็ทักที่เพจได้เลยนะคะมีต้นที่สวยๆอยู่เนาะ นี่ สวยมากค่ะต้นนี้พี่เก
เสน่ห์จันทร์หยกจักรพรรดิพัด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  FH46 ครับ